สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรเยาวราชกันนะคะซึ่ง สูตรของเยาวราชเนี่ยหลายท่านคงจะทราบดีว่ามีการผัดในกระทะทองเหลืองนะคะแล้วก็จะทำให้ความสุกของ เนื้อไก่เนี่ยทำให้กระทะหอมเราอาจจะไม่เคยได้กลิ่นของความหอมของกระทะนะคะว่าเป็นยังไงแล้วไข่ที่ติดลงไปกับเส้นที่มีความกรุบกรอบนะคะยังไงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่านะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เส้นใหญ่นะคะเป็นเส้นใหญ่สำหรับผัดนะคะ ผักกาดหอมนะคะ ไข่ นะคะ ไก่ หมึกแช่ด่างนะคะ ต้นหอมซอยนะคะ ตั้งฉ่ายค่ะ นี่คือไข่ขาวนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันหมูค่ะ พริกไทยป่นนะคะซีอิ๊วขาวแล้วก็ พริกชี้ฟ้าซอยนะคะ ค่ะอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันต่อเลยนะคะ ค่ะเรามาดูขั้นตอนแรกของการทำ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เยาวราชกันนะคะว่าเริ่มต้นก็คือการนำไก่มาหมักนะคะสำคัญที่สุดเลยของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็คือจะต้องมีการหมักไก่ให้เข้าถึงเนื้อเครื่องปรุงนะคะส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรจะต้องใส่ลงไปก่อนนะคะก็จะมีไข่ขาวนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ตรงนี้เราจะต้องแบ่งไว้สำหรับ ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะแต่ท่านใดที่ชอบรสเค็ม ก็อาจจะใช้น้ำปลาแทนได้นะคะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ เราจะแบ่งส่วนไว้สำหรับโรยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เวลาเสร็จแล้วด้วยนะคะพริกไทยป่นแล้วก็น้ำเปล่านะคะใส่ไปเลยค่ะ เราคลุกเคล้าส่วนผสมของไก่ นะคะ แล้วก็หมักไว้ เป็นเวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงก่อนนำไปปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรุงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรเยาวราชกันนะคะเริ่มต้นเราใช้กระทะทองเหลืองนะคะเพราะว่าจะมีคุณสมบัติที่กระจายความร้อนได้ดีนะคะและจะไม่ทำให้ เนื้อไก่หรือว่าส่วนผสมอื่นมาติดกระทะนะคะตอนนี้เมื่อเราตั้งไฟแล้วเนี่ยนะคะเราจะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เป็นน้ำมันหมูนะคะ ลดไฟนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไก่นะคะ และ ปลาหมึกลงผัดค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะเดี๋ยวจากนั้น เมื่อไก่กับ ปลาหมึกเนี่ยสุก พอใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำก๋วยเตี๋ยวคั่วกันค่ะ ค่ะมาดูขั้นตอนต่อไปของการปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะหลังจากที่เรานำ ปลาหมึกกับไก่เนี่ยที่หมักแล้วก็นำมาคั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะจากนั้นเราก็จะต่อยไข่ลงไปนะคะ อันนี้สำหรับ2ที่นะคะเราก็จะใช้ไข่2ฟองค่ะ เราจะยีไข่นะคะให้ กระจายทั่วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ ไก่หมักแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยนะคะ ลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะคั่ว ให้แห้งนิดหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ เส้นลงไปนะคะ เส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่เนี่ยนะคะเราจะต้องคั่วให้แห้งนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำปลาซีอิ๊วขาวอะไรก็ได้นะคะที่ท่านชอบนะคะ เพราะว่าจะมีรสเค็มนำนะคะ ทีนี้บางเจ้านะคะที่เขาทำขายเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใส่ ขึ้นช่ายให้ท่านแล้วนะคะตั้งฉ่ายนะคะ แต่เราจะใส่ตั้งฉ่ายนิดนึงนะคะ ตามสูตรเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ ซอสหอยนางรมเพิ่มด้วยก็ได้ค่ะ ตามสูตรใหม่นะคะ พยายามไม่ให้ เส้นมันติดกันด้วยการยีนะคะยีไป ค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลนิดนึง เพราะว่าเราจะใช้หวานเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ สังเกตดูได้ว่า ไก่ก็จะสุกเหลืองแล้วก็จะเริ่มไม่มีน้ำซึมออกมา จากในเส้นก๋วยเตี๋ยวจากเส้นก๋วยเตี๋ยวและส่วนผสมเครื่องปรุงอันนี้เราปรุงให้คลุกเคล้ากัน นะคะแล้วเราเดี๋ยว เราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรเยาวราชของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันค่ะ อันนี้สำหรับ2ท่านนะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วย หอมซอยนะคะ ค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ้อ เรานิยมที่จะ รับประทานคู่กับ ซอสพริกค่ะ อย่าลืมนะคะทำทานในครอบครัวนะคะเป็นอาหารมื้อกลางวันก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะเราสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของ foodtravel.tv ค่ะ กวงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv วันนี้สวัสดีค่ะ